แล้วมันตีกันมาแล้วซุกเขาลงรถ
ครับ
อยู่ลำไปมาเนี่ย
ครับมันพักรถลงเลยครับ
โอ้
รถล่มไปพูดไปเรื่อยเลยรถบ้านก็วิ่งไป
รถชนตกรถบัสนะตาเนาะ
ครับ
อ๋อแล้วเขาก็ไม่ได้ดูแลเลย
ไม่ดูแลเลยครับ
ครับ
มันปวดยากพวก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะตาตอน
อายุ
ว่าแล้วไม่ได้มี ลุงอีกแล้วเนาะ
ครับ
ให้คนดูแลเขาไป
ครับ
ขอเอาไก่เขาเฮ็ดไก่มักนะไปขอขึ้นขายแล้วมึงเนี่ยตา
ครับ
บ่ได้หรอกสักอาทิตย์ขึ้นได้จักอาทิตย์นึงละ มันจักสิได้รอดฮอตฝั่งบ่
ครับความเป็นก็ไปเอาครับ
มันจักเส้นยังนะตาเนาะเอาไปฝากลูกน้องเนาะ
ครับ
ลูกน้องมีตัวก็2-3ตัวบ่ตา
ครับ
กูด่ากูด่า โอ้โห เนาะเสื่องไว้หน่อย คู่มือนี้ขโมยขโจร แต่สุดท้ายคนเราก็แค่มีความสุขนะตา
ครับมีความสุขพ่อนะครับ
ตอนนี้ตามีความสุขบ่
นี่ครับ
มีความสุข
ครับ
บ่ได้เดือดร้อนบ่ได้คิดจังไร
ครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ตัวดัชนีวัดความสุขไม่ได้อยู่ที่เม็ดเงิน
ครับ
แม่นบ่ตาไม่ได้อยู่ที่รถคันใหญ่
ครับ
บ้านหลังใหญ่
ครับ
โทรศัพท์ iPhone 12 ไม่เกี่ยวเลยครับ
ครับ ครับ
แค่เราใช้ชีวิตมีความสุขนะตาเนาะ
ครับ
ได้เจอมิตรสหายที่ดี
ครับ
ผ่านไปผ่านมาคนทักทายเราก็เนาะตาเนาะ
ครับ
ไม่ต้องเอาอะไรมาให้ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็แค่ทักกันนะตา
ครับธรรมดาครับ
แต่แค่ได้คุยกัน คนเรามันไม่จำเป็นต้องเอาของกันหรอกตาเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวครับ
ครับ
แต่ถ้าให้มาเราก็ขอบคุณนะตา
ครับ
ของอยู่ของกิน
ครับ
คุณก็ขอให้อาตาอวยพรลูกหลานที่เขา ดูแลเราอย่างเงี้ยตาอวยพรคนที่เขาเอาของกินมาฝากเราบ้างทักทายเราบ้างตาอวยพรลูกหลานนะให้เขาอยู่ดีมีแฮงนะ
ครับ ขอใหม่เขาอยู่ที่แม่อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
ความร่ำรวยต่อไปหนาครับ
ครับ
เขาก็นำใจดีนำใจประเสริฐที่คนเฒ่าแก่เมตตาสงสาร เขาร่ำรวยต่อไป
ครับ
มีช่อง จะขาดของขาดไป
สาธุนะครับฝากให้
ครับ